Container Showcase รีวิว ตู้บ้านสำนักงานสำเร็จรูป จัดส่งบ้านบึงชลบุรี สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับ มารีวิวกันตอนเย็นบ้างนะครับ ตอนนี้ประมาณ6:30นะครับ ที่ตู้เตรียมจัดส่งที่บ้านบึงชลบุรีที่ลูกค้าสั่งเร่งผลิตนะครับ 7 วันเสร็จนะครับสำหรับตู้ใบนี้ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ ขนาดกว้าง 3.00 เมตร ยาว 6.00 เมตร สูง 2 เมตร 75 เซน รุ่นนี้จะเป็นหลังคายื่นหน้าและหลังนะครับของตัวตู้ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับ จะยื่นอยู่ประมาณ 10 เซนนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ ตัวตู้จะมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน 4 หู 4 มุม 4 ด้านครับ ตัวโครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมและถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของ TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของโครงสร้าง TOA Krypton อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพจะเป็นสีดำครับ ตัวผนังและหลังคาที่เป็นสีเทาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ ภายนอกจะเป็นสีเทาภายในจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวผนังตัวนี้เราเรียกว่าฉนวน ISOWALL ซึ่งลักษณะของแผ่นเนี่ยจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านบน แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านล่าง ตรงกลางจะเป็นโฟมขาว โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียง ไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ เป็น food grade เกรดสำหรับห้องผลิตอาหารห้อง clean room ดังนั้นปลอดภัยจากสารปนเปื้อนแน่นอน ซึ่งเรานำมาใช้เป็นผนังและหลังคาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ครับ ด้านหน้าของตัวตู้ครับ จะเป็นประตูบานเปิดนะครับ ขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตรจำนวน 1 ชุด จะมีลูกบิดของเยล แล้วก็หูช้าง ตัวกันกระแทกประตู stop door ครับ เวลาประตูเปิดมาจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็จะมีกันสาดให้เรียบร้อยแล้วครับ หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับ 2 ช่อง ขนาด 1 เมตรคูณ1เมตร10 ของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดภายใน ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถจับสลับมุมได้ครับ แต่นี้ลูกค้าใช้เป็นแบบมาตรฐานก็คือ 1 ประตูด้านหน้า 2 หน้าต่างด้านหน้า ด้าน 6 เมตรครับ มาดูด้านซ้ายมือของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน 3.00 เมตรกันต่อครับ ด้าน 3.00 เมตร จะเป็นด้านทึบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตู้จะ slope ทิ้งน้ำลงด้านหลังครับ แล้วก็ตัวด้านหลังของตัวตู้ซึ่งเป็นด้าน 6.00 เมตร อย่างที่ผมแจ้งไปรุ่นนี้หลังคาจะยื่นหน้ายื่นหลัง 10 เซนนะครับ ด้านหลังจะเป็นพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบให้ 1 ชุดนี่นะครับ แล้วก็ด้านหันหน้าเข้าตู้นะครับ ฝั่งด้าน 3 เมตร ด้านขวามือ จะเป็นตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสาย ground และแท่ง ground และจะมีนี่คือสาย ground นะครับ แล้วก็แท่ง ground แล้วก็ power plug ผู้เมียนะครับแบบกันน้ำและด้านล่างครับ จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 อันนี้จ้ำน้ำจ้ำโทษทีครับจ้ำไฟภายนอกแล้วใช้งานตัวตู้ได้ทันทีภายในทั้งหมดครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้3คูณ6คูณ2เมตร75 ใบนี้ครับ รายละเอียดภายในตู้กันต่อครับ เดินเข้ามาครับ ตู้นี้ครับด้านทางเข้าครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็นของ Haco รีโมทเครื่องปรับอากาศ สวิตช์ปิดเปิดจะควบคุมหลอดไฟ LED ของ Philips จำนวน 2 หลอด และพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 8 นิ้ว 1 ชุด ผม test ปิดครับ test เปิดครับ ครับ แล้วก็ปลั๊กคู่กาวครับ มีให้ตรงนี้ 1 ชุด แล้วก็ด้านไกลตรงนี้ 1 ชุดเป็นของฮาโก้เหมือนกันครับ หน้าต่างครับ อย่างที่ผมแจ้งไปบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนเมตรคูณเมตร10มีให้ 2 ชุดพร้อมมุ้งลวด ระบบไฟฟ้ากันต่อครับ ตัวตู้ควบคุมครับเป็นของเลเซอร์พร้อม main circuit แล้วก็ circuit ให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศทุกอย่าง แล้วก็ใต้ตู้ควบคุมจะมีปลั๊กคู่กาวฮาโก้ตรงนี้ 1 ชุดครับ ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter 13,000 BTU ใหม่มกเบอร์ 5 ตำแหน่งพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด 8 นิ้วแบบมีฝาครอบ มาดูในลักษณะของตัวพื้นกันก่อนครับ พื้นจะเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิล ที่ปูทับอยู่บนโครงสร้างเหล็กซิงค์ปลอดสนิม และก็มีกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิล พร้อมคิ้วกันกระแทกรอบตู้ให้แล้ว ตัวตู้นะครับ เปิดแอร์จะเก็บความเย็นกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ สังเกตขณะผมเปิดประตู เสียงภายนอกเมื่อสักครู่ไม่มีเข้ามาแม้กระทั่งเปิดประตูนะครับ นี่คือคุณสมบัติของเขาแล้วก็เวลาเปิดแอร์ตั้งกลางแดดเขาจะเก็บความเย็นอยู่ประมาณเหลือ 22-23 องศา เราเปิดแอร์อยู่ประมาณ 25 นะครับเขาจะเก็บความเย็นได้ แล้วก็ยิ่งเปิดไปเขาจะเก็บความเย็นได้ดีขึ้นเรื่อยๆทำให้ประหยัดค่าไฟนะครับตัวนี้ อย่างที่ผมบอกตู้เนี่ยต้องเลือกเป็นฉนวนที่เป็น F grade Food Grade แบบนี้เท่านั้นนะครับ อย่าไปเลือกเป็นฉนวนธรรมดาที่เป็น ISOWALL ธรรมดา เขาอ่ะจะมีสารที่เวลาเปิดแอร์นะครับ เหมือนเวลา PU เหมือนเวลา PS มันคายสารพวกนั้นออกมานะครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้3คูณ6คูณ2เมตร 75 ใบนี้ครับ นี่รีวิวกันตอนเย็นเลยนะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท @Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการยืนยันการสั่งซื้อตู้ใบนี้ที่เตรียมจัดส่งที่ชลบุรีนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมคลิปตู้บ้านสำนักงานสำเร็จรูปขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 75 หลังคายื่นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม ฟรีแอร์และค่าขนส่ง สวัสดีครับ ขอบคุณครับ